ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ เช้าวันนี้นะครับที่เรามีโอกาส ได้รับฟังบทเพลงที่หนุนใจนะครับว่า พระเจ้าทรงสัญญาให้พรแก่เราเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่ เราจะเริ่ม ก่อนที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยบทเพลงต่อไปนะครับมีพระวจนะตอนหนึ่งนะครับที่อยากจะให้เรามีโอกาสได้รับฟังและใคร่ครวญร่วมกันนะครับในพระในพระธรรมยากอบนะครับบทที่สี่นะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบนะครับเราจะมีโอกาสได้รับฟังพระวจนะสำหรับใคร่ครวญร่วมกันครับ
พระธรรมสำหรับใคร่ครวญ พระธรรมยากอบบทที่สี่ ข้อหนึ่งถึงสิบ การเป็นมิตรกับโลก อะไรเป็นสาเหตุของสงคราม และอะไรเป็นสาเหตุของการทะเลาะวิวาทกันในพวกท่าน มิใช่กิเลสตัณหาของท่านหรือ ที่ทำให้ท่านต่อสู้กัน ท่านทั้งหลายอยากได้ แต่ไม่ได้ ท่านก็ฆ่ากัน ท่านโลภแต่ไม่ได้ ท่านก็ทะเลาะและทำสงครามกัน ท่านไม่มี เพราะท่านไม่ได้ขอ ท่านขอและไม่ได้รับ เพราะท่านขอผิด หวังได้ไปเพื่อสนองกิเลสตัณหาของท่าน คนทุจริตเอ๋ย ไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลกนั้น คือการเป็นศัตรูกับพระเจ้า เหตุฉะนั้น ผู้ใดใคร่เป็นมิตรกับโลก ผู้นั้นก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า หรือท่านคิดว่าเป็นสิ่งไร้สาระหรือ ที่พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นห่วง วิญญาณที่ได้ทรงประทานให้อยู่ในเราทั้งหลาย แต่พระองค์ก็ได้ทรงประทานพระคุณเพิ่มขึ้นอีก เหตุฉะนั้น พระคัมภีร์จึงกล่าวว่า พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง แต่ทรงประทานพระคุณแก่คนที่ใจถ่อม เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลาย จงน้อมใจยอมฟังพระเจ้า จงต่อสู้กับมาร และมันจะหนีท่านไป ท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้า และพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายเอ๋ย จงชำระมือให้สะอาด และคนสองใจ จงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ จงเป็นทุกโศก เศร้าและร้องไห้ จงให้การหัวเราะกลับกลายเป็นโศกเศร้า และความปิติยินดีกลับกลายเป็นความเศร้าสลด ท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์จะทรงยกชูท่านขึ้น อาเมน
อาเมนครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระเจ้าของพระเจ้านะครับ ทีนี้ย้ำว่าในหัวข้อของเดือนเรานี้นะครับที่บอกว่าจงร่วมใจรับใช้พระเจ้า คุณพระเจ้าที่เราจะร่วมใจรับใช้หรือจะทำบางสิ่งบางอย่างด้วยกันเพราะฉะนั้น ได้เราก็ต้องรู้จักการที่เราจะถ่อมตัวลงขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าตอนนี้นะครับหนุนใจแล้วก็ย้ำเตือนกับว่าให้เราถ่อมใจน้อมใจ ลงยอมฟังพระเจ้านะครับ ให้เราเข้าใกล้พระองค์มากยิ่งขึ้นนะครับอยากเช้าวันนี้นะครับอยากให้เรามีโอกาสได้สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับในบทเพลง ชีวิตคริสเตียนบทที่สองร้อยสามสิบเอ็ดที่บอกว่าโปรดให้เข้าใกล้ครับขอที่ประชุมมีโอกาสได้ลุกขึ้นยืนจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้ายินเสียงพระองค์ ข้ายินเสียงพระองค์โอ้พระผู้เป็นเจ้าทรงประกาศความรักแก่ข้า แต่ข้าอยากเพิ่มพูนให้ความเชื่อสมบูรณ์และดำเนินอยู่ไกลพระเจ้าโปรดให้เข้าใกล้ โปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณา โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้นผู้ทรงพลีพระชนเพื่อข้าขอทรงโปรด ขอทรงโปรดให้ข้าได้ถวายเวลาเพื่อทำการสนองพระคุณ ขอให้ใจของข้าเต็มไปด้วยความหวังและไว้ใจพระผู้กรุณ โปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณา โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีพระชนข้อที่สามด้วยกัน เมื่อคุกเข่าอ้อนวอนและเมื่อคุกเข่าอ่อนวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ มีความสุขสำราญในเวลาเข้าเฝ้าเหมือนข้าพูดกับเพื่อนโดยตรง โปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระ องค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้เราจะร้องข้อที่สองด้วยกันอีกครั้งครับ ขอทรงโปรดให้ข้าได้ถวายเวลา ขอทรงโปรดให้ข้าได้ถวายเวลาเพื่อทำการสนองพระใช่ครับพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้า และขอให้ใจของข้าเต็มไปด้วยความหวังและไว้ใจพระผู้การุณโปรดให้เข้าใกล้ โปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้นผู้ทรงอีกครั้งโปรดให้เข้าใกล้และเสริญพระเจ้าพระองค์ทรงนำเราเข้าใกล้พระองค์และโปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพลีพระชนเพื่ออีกครั้งว่าโปรดให้เข้าใกล้ และโปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้าถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้อีกครั้งหนึ่ง จากใจของเราพระองค์เจ้าข้าโปรดนำเราใกล้พระองค์ ที่จะรู้จักความรักของพระองค์มากขึ้น และโปรดให้เข้าใกล้ เข้าใกล้พระองค์เจ้า ถึงกางเขนที่มรณะ โปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้ พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงโปรดให้เข้าใกล้และเข้าใกล้ สรรเสริญพระเจ้า และโปรดให้เข้าใกล้เข้าใกล้ พระองค์ผู้เลิศล้น ผู้ทรงพล พระชน เพื่อข้า ชเราพระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์ สำหรับพระคุณของพระองค์ที่ทรงพลีพระชนของพระองค์ เพื่อที่เราทั้งหลายจะได้รับพระคุณและความรักของพระเจ้า คุณพระเจ้าที่ เรามีโอกาสได้พบกับพระองค์ มีโอกาสได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า ในเดือนนี้ คริสตจักรของเราบอกว่าจงร่วมรับใช้ ขอบคุณพระเจ้าที่ชีวิตของเราจะรับใช้พระองค์ เมื่อเรารู้จักกับพระองค์เมื่อเราเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน เราคือผู้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงสัมผัสใจของเราทุกๆคนณที่นี้ ที่ทุกคนนั้นจะได้รับรู้ถึงความรักของพระเจ้าและสัมผัสถึง ความรักและความอบอุ่นจากพระองค์ เราจะพร้อมในการที่จะทำงาน รับใช้พระองค์ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงให้เราทำ เราขอบคุณพระเจ้า ขอพระองค์ทรงสัมผัสเราในวันนี้ พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ และทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงพลี พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าขอทรงสัมผัส พระเจ้า ทรงสัมผัสฉันวันนี้ พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงพลี พระเจ้าทรงสัมผัสฉันวันนี้จะเป็นหรือจะตาย จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญ โปรดตรัสจิตใจฉัน โปรดตรัสจิตใจฉันวันนี้ โปร ดตรัสจิตใจฉันวันนี้ ทรงมอบชีวิตให้ข้านำชีวาพระองค์ทรงพลี โปรดตรัสจิตใจฉันวันนี้จะเป็นหรือจะตายสรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญจะเป็นหรือจะตายพระองค์เจ้าข้าเมื่อจะเป็นเราจะตายจะสรรเสริญพระองค์ จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้อง ให้ขณะที่ดนตรีบรรเลงไปให้เรามีการได้ฐานกับพระเจ้าด้วยการสรรเสริญพระเจ้าด้วยการสรรเสริญพระองค์ โอ้พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเรา ที่มีโอกาสได้รู้จักกับพระองค์ ได้สัมผัสถึงความรักพระคุณของพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงอวยพรและอยู่ด้วยกับเราในวันนี้ที่เราโอกาสได้นมัสการพระเจ้า ที่เราจะขอบพระคุณพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราจะสำนึกในพระคุณความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงยอมสละพระองค์เองยอมสละชีวิตของพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะได้ชีวิตนิรันดร์ คือชีวิตที่อยู่กับพระองค์บนสวรรค์เป็นนิจเราขอบคุณพระเจ้าเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราที่เรียกว่าคริสเตียนเราจะทำคือไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายเราจะกล่าวความรักของพระเจ้าจะประกาศเรื่องพระคุณและความรักของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา เพราะเราอยากให้คนอื่นได้รู้จักกับพระองค์ได้สัมผัสถึงความรักอันนี้ความรักที่แท้จริงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพระองค์ก็ทรงอยู่กับเราพระองค์เจ้าค่ะวันนี้ขอพระองค์ทรงปลุกหัวใจของเราที่เราจะไม่ใช่เป็นคริสเตียนแบบอุ่นๆที่เราจะไม่ใช่คริสเตียนที่อยู่เฉยๆแล้วไม่ทำอะไรสักแต่รับพระคุณของพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะพระเจ้าทรงอวยพระพร ไม่ว่าจะเป็นยังไงเราจะสรรเสริญพระเจ้า จะเป็นหรือจะตายจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้อง อีกครั้งไม่ว่าจะเป็นหรือจะตาย สรรเสริญพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นหรือจะตายเราจะหัวเราะหรือร้องไห้ จะอยู่เพื่อจะรักจนหมดดวงใจ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญ พระนามจะอยู่เพื่อจะกล่าวสรรเสริญพระเจ้า จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องอีกครั้งหนึ่ง จากใจของเราบอกกับพระเจ้าเราจะอยู่เพื่อจะสรรเสริญพระองค์จะกล่าวเรื่องราวของพระองค์ จะอยู่เพื่อจะกล่าวและจะเป่าร้องเรื่องพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญ พระนามจะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญ จะอยู่เพื่อร้องเพลงจะอยู่เพื่อร้องสรรเสริญ พระนามพระองค์จะอยู่เพื่อร้องเพลงสรรเสริญ พระนามพระองค์ สรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ เราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักของพระองค์ที่มีในชีวิตของเรา ขอบคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า อวยพระพรกับข้าพระองค์เองที่ จะไม่อยู่เฉยๆ จะไม่ร้องเพลงนี้แค่เฉยๆร้องแค่จบไปเท่านั้น แต่ขอทรงนำ ที่จะทำตามบทเพลง ไม่ว่าจะเป็นหรือจะตาย จะกล่าวเรื่องราวความรักของพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า และขอบคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่เราจะมีโอกาสได้ รับฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกัน ขอพระองค์ทรงตรัสกับเราทุกคน ที่เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระเจ้า จะไม่มีใครคนใดสักคนหนึ่งเลย ที่จะพลาดจากพระวจนะของพระองค์ องค์ทรงอวยพรสิ่งเหล่านั้น จะเกิดขึ้นเป็นจริงในชีวิตของเรา และเราจะอยู่เพื่อจะกล่าว จะสรรเสริญพระนามของพระองค์ด้วยกัน และขอบคุณพระองค์เราขอฝากมอบทั้งสิ้นฝากมอบชีวิตของเราไว้กับพระองค์ที่พระองค์เป็นผู้ดูแลและนำเรา สรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราขอฝากมอบทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอที่ชมโอกาสนั่งลงนะครับ ต่อไปครับเราจะมีโอกาสได้รับฟังพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะครับ ในผ่านทางศาสนาจารย์ปริญญาตาวินโนครับขอเรียนเชิญครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL-Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ